HYUNDAI STARIA ของเรานะคะ เป็นรุ่น สองจุดสอง นะคะ รุ่น S นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีครีม แถมเบาะ วี ไอ พี ให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ตัวนี้นะเบาะ V ของเราสวยเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรถ HYUNDAI STARIA ของเรานะคะ เป็นรุ่น สองจุดสอง นะคะ รุ่น S นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ ไฟของเขานะจะเป็นไฟของตัว Daylight นะคะ Daytime นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะไปเป็นไฟของ แอล อี ดี อ่ะ เป็น แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าเหมือนรังผึ้งนะคะ โลโก้ของเขาก็จะเป็นของ HYUNDAI นะคะ ตัวนี้นะ HYUNDAI นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวดูยางนิดนึงนะคะ ค่ะ ตัวยางของเขานะคะ เดี๋ยวยางขอบนะคะ ปี ตัวนี้ยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ ยางปี ยี่สิบสี่ ยางค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะคะ สภาพดีเลย แต่ว่ารถเราอ่ะเพิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็ตัวขนาดนะคะ อยู่ที่ขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูด้านในกันนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างของเขาก็จะมีไฟเลี้ยวข้างให้แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ดูด้านในนะคะ ด้านในของเขานะคะ แผงข้างตัวนี้นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ปรับข้างไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้า อันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ขึ้นไปดู ตัวนี้จะเป็นเบาะธรรมดานะ ไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะคะ อ่า ตัวพวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ให้ตรงนี้นะคะ รับโทรศัพท์ได้ ปรับเสียงเพลง ปรับอะไรได้หมดเลยนะคะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ มี Airbag เอ บี เอส ให้นะคะ อ่า ตัวนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเลยนะคะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีกล้องนะคะ ตัวนี้นะ เป็นกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยเลยนะคะ หน้าจอเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นตัวแอร์นะคะ ตัวแอร์เป็นตัวแอร์ดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ตัวด้านหลังของเขานะคะ เป็นประตูไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะ เป็นประตูไฟฟ้านะคะ บานหน้าใหญ่มากนะคะ ตัวนี้นะ ทำให้การมองเห็นชัดเจนนะคะ อ่า ตัวนี้ เบาะตัวนี้เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ เป็น สิบเอ็ด ที่นั่ง เดี๋ยวเราจะบอกโปรช่วงท้ายคลิปนะคะ ตัวนี้เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ สะอาดใหม่เลย ไม่มีรอยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แอร์ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นแอร์ของเขาข้างหลังนะคะ ตัวนี้ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ มีหลอดไฟให้ตรงนี้นะคะ มีช่องแอร์ให้นะคะ เพดานนี่ใหม่มากนะคะ legroom ตัวนี้นะคะ headroom ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ คนตัวสูง คนตัวใหญ่นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ เป็นตัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องเข้าไป อ่ะ ดูตรงนี้เลย เบาะทั้งหมดจะมี สาม แถวนะคะ หนึ่งแถว สองแถว สามแถวด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะ พับได้ อันนี้พับไว้นะคะ ตัวนี้นะสำหรับครอบครัวที่จะเดินทางไปไหนสะดวกสบายใกล้หรือไกลได้หมดเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แล้วก็จะมีม่านให้นะคะ ตัวม่านให้ ม่านบังแดด ตัวนี้จะไม่มีบันไดให้นะคะ ลูกค้านะ เป็นตัว standard เลยนะคะ เป็นประตูไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะ แน่นอนยี่ห้อเขาก็เป็น HYUNDAI อยู่แล้วนะคะ ตัว Staria ของเรานะคะ จะเป็นตัว สองจุดสอง นะคะ ตัวนี้นะ ดีนะคะ ตัวนี้นะ เป็นรุ่น S นะ เดี๋ยวเราเปิดด้านหลังให้ดู อ่ะ ด้านหลังตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวประตูไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะ เป็นตัวเปิดธรรมดาปกตินะคะ ตัวนี้ปรับขึ้นปรับลงได้สบายนะคะ ตัวนี้นะ ปรับถอยหลังเดินหน้าได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะที่พลิกๆกว่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวตากล้องส่องเข้าไปข้างในนะคะ อันนี้คือกว้างมากๆเลยนะคะ ตัวนี้กว้างมากเลยรถเพิ่งเข้ามาเลยนะ เดี๋ยวเราไปเปิดราคาโปรโมชั่นท้ายคลิปกันนะคะ แล้วก็มีโปรเด็ดๆนะคะ เดี๋ยวจัดการให้เลยไปค่ะค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น HYUNDAI STARIA ของเรานะคะ รุ่น สองจุดสอง ตัว S นะคะ ตัวนี้นะ ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะคะ ตอนนี้เรามาโปรโมชั่นราคาให้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ฟังไม่ผิดค่ะ ตัวนี้เรามีโปรโมชั่นให้นะคะ ได้เบาะ สิบเอ็ด ที่นั่งไปแล้ว แถมเบาะ วี ไอ พี ให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ตัวนี้นะเบาะ V ของเราสวยเลยนะคะ ตัวนี้แถมให้ลูกค้าฟรีนะแถมฟรีเลยในราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ หมอนรองมิกกี้เมาส์แบบนี้เลยนะคะ แถมให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อดาวนะ ย้ำนะ ติดต่อดาวเท่านั้นนะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะคะ หรือ add ไลน์ดาวมานะ ตัวนี้นะมีโปรโมชั่นให้นะคะ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์หลายอย่างเลย แล้วก็โปรโมชั่นหลายอย่างเลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะ แคปรูปดาวนะ วิดีโอดาวนะ ส่งมาได้มาทางทางไลน์ดาวได้เลยนะ ทางไลน์ได้เลยนะคะ add ไลน์มาได้เลยนะคะ จะได้ในราคานี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง เบอร์นี้เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ